Good evening, darling. สวัสดีตอนเย็นที่รักเริยบเยือรักคุณ Miss you คิดถึงคุณ Well done ทำได้ดี I'm not doing well ทำไม่ดี Very well กัน e ทำดีมาก I don't do it very well ทำไม่ดีมากๆ o o you w a s ทำอะไร Not doing anything ไม่ได้ทำอะไร Put on makeup แต่งหน้า w h e r e you going ไปไหน Travel ไปเที่ยว Go abroad ไปต่างประเทศ Go to the airport ไปสนามบิน go to train station ไปสถานีรถไฟ when will you return เมื่อไหร่กลับ go back today กลับวันนี้ go back tomorrow ปรับพรุ่งนี้โทรมาเดสอีกสองวัน Let's go <S ไปนะ Goodbye ราก่อน r a v เ l s เซ e ร y เดินทางปลอดภัย Good luck โชคดี m e a ั a เก i n แล้วพบกันใหม่ See you tomorrow รุ่งนี้เจอกัน Have fun traveling เที่ยวให้สนุกนะ Travel for me too เที่ยวเผื่อด้วยนะ Where are you now ถึงไหนแล้ว Almost there ใกล้ถึงแล้ว Far away อีกไกล a r r i v e ถึงแล้วคำพิชมิอัตชฌ มารับด้วย I already know รู้แล้ว I know ฉันรู้ Do not know ไม่รู้ Do you have it? มีไหม Have มี me. Do not have ไม่มี It is OK. a y หมดแล้วเหรอ run out หมดแล้ว when does it end หมดเมื่อไหร่ today วันนี้ end Today, not one yet Yesterday, more one. It ended yesterday, not Don't tell me. ไม่บอกฉันเขาเกิดลืม Sorry I forgot ขอโทษฉันลืม d a r i I'm sorry ที่รักฉันขอโทษ ดารีอิสโอเคให้รักไม่เป็นไร so what to do แล้วทำยังไง don't have to do it ไม่ต้องทำรีอ t ร่อยไว้เข้าร้องนานไหมร้องนาน f อ r a very long time นานมาก อดลองไม่นานทำได้ดีเดชสี่วนันเรสแดนอเดไม่ถึงวันวันเด หนึ่งวัน Can you w เวดรอได้ไหม Can wait รอไม่ได้ Can wait รอได้ ้าร้องนานไหมแ้ยิ0สิบนาทีปนาที15นสบห้านาที70นาทีิ 20นาที30 i r m i n u สามสินาที one h นชั่วโมง a l f day เครื่งวัน วันดีหนึ่งวัน Where ว r e y o อโค i n นไปไหนกฟ้าว่าไปเดินเล่นกฟ้าว่าแอ d exercise ไปเดินออกกำลังกาย go buy food ไปซื้ออาหารปี๊ดๆฟ้าไรรไหม n o t ดฟ้าไม่ไกล Do you want to go? ไปไหม ?I'm not going. ไม่ไป .Red go first. ไปก่อนนะไป รากร I wonder ฉันสงสยัย Wonder E world สงสัยอะไร What is it is นี่คืออะไร เลมอนทรีต้นมะนาวเบโซ่กระเพราเบโซทรีต้นกระเพราฮอรีเบโซรี ใบกะเพราดูไร like ชอบไหมไรชอบโดนัทไรไม่ชอบ học us. Rõ Do not have anything. Might be Do you remember? Chẳng đam mê can remember. จำได้ Cannot remember จำไม่ได้ Why ทำไม Why can I remember ทำไมจำไม่ได้ It's been a long time มันนานมาแล้ว Forget i s ลืมมันลืมมันซะลืมมันเถอะ I will stay beside you ฉันจะอยู่เคียงข้างคุณ Today I w o u l l w r i to end the clip here วันนี้ฉันขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ See you next คล i p คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะ Thank you for watching ขอบคุณสำหรับการรับชม Thank you for listening ขอบคุณสำหรับการรับฟังค่ะ Thank you for clicking follow ขอขอบคุณที่กดติดตามค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยค่ะ